มาถึงเวที Academy Fantasia กันบ้างนะครับผม สัปดาห์นี้เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ครับที่ไม่มีน้ำตา
ผู้ที่มีคะแนนโหวตน้อยที่สุด ในคืนนี้ วี หก เค ครับ
ดูท่าว่าหนุ่มเคปิยวัฒน์ วี หก จะผูกพันกับตุ๊กตาภูมิคุ้มกันมากๆนะคะ เพราะเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนอกจากคณะกรรมการแสนใจดีจะมอบตุ๊กตาภูมิคุ้มกันให้ไปช่วยเหลือเพื่อน ไม่ให้ออกจากบ้านนักล่าฝันในวันคล้ายวันเกิดของเขาแล้ว วันเสาร์ที่ผ่านมาตุ๊กตาตัวนี้ก็ยังช่วยปกป้องหนุ่มเค ซึ่งได้รับคะแนนโหวตน้อยที่สุด ไม่ต้องลากกระเป๋าออกจากการแข่งขันในโจทย์การ battle เพลงกันระหว่างสองทีมอีกด้วย เพราะทีมคิสของเขาทั้งร้องทั้งเต้นจนเฉือนเอาชนะทีมลิขิตฟ้าไปได้ จึงได้รับตุ๊กตาภูมิคุ้มกันมาคุ้มภัยไม่ให้ต้องออกจากการแข่งขันค่ะ
เชิญทีมคิสครับข้างบนนี้ครับเชิญครับ ครับขอแสดงความยินดีนะครับ
ส่วนสัปดาห์นี้จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกหรือไม่ติดตามเชียร์กันได้ใน True Academy Fantasia ซีซั่นที่ เก้า แบบสดๆ ผ่านจอ Modern Nine ที วี เสาร์นี้ สามทุ่มครึ่งค่ะ